ของ Walk in ในการมาติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมก็คือหนึ่งเราจะได้แบบฟอร์มไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้รู้เลยว่าเอกสารที่ประกอบกับการขอยื่นกู้มีอะไรบ้าง เพราะจะมีเจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายณตรงนั้นนะครับก็ดีข้อเสียต่างกันอยู่ที่ความสะดวกว่าจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่แนะนำก็คือเลือกถ้ามีกำลังเนาะมีเวลาเนี่ยมาติดต่อที่สำนักงาน จะชัวร์กว่า และก็จะรวดเร็วกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่ายื่นออนไลน์ครับ ยื่นผ่านไม่ผ่านไม่รู้ครับนะทีนี้บังเอิญคิดว่าผ่านแล้วรอเจ้าหน้าที่ลงเยี่ยมบ้านบังเอิญไม่มีรายชื่อ
เป็นปีก็ เป็นปีก็ไม่มา
เป็นปีก็ไม่มาใช่ครับพี่ยงฟ้าแต่ถ้าสมมติว่าเรามายื่นเองอะครับเราจะได้รู้ว่าขาดเอกสารบัตรอะไรบ้างนะครับนี่คือของการยื่นกู้
จะได้รวดเร็ว
ทีนี้ครับเมื่อการยื่นกู้เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะดูเอกสารเมื่อครบเราจะเก็บไว้ตามคิวนะครับตามคิวอยู่ที่ลำดับว่าจะอยู่ลำดับคิวไหนอะไรยังไงเมื่อถึงคิว เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อไปว่าจะลงเยี่ยมบ้านณวันนั้นวันนั้นวันนั้น แล้วก็มีหลายบ้านครับ ที่ผมลงมาเยี่ยมบ้านมีเรื่องเล่า เขาเลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงหมูสองบ้านนะครับอันนี้คือหนึ่งบ้าน อันนี้คือหนึ่งบ้าน บ้านนี้กู้ยืมบ้านนี้กู้ยืมเงิน แล้วคอกหมูอยู่หลังบ้านคนนี้ แล้วคนนี้บอกว่าผมจะเลี้ยงหมูตรงนี้ โอเค เราก็เชื่อนะครับ เราไม่รู้ว่าคอกหมูก็จริงไหมเราไม่ได้ไปถามบ้านหลังนี้เราเขาแจ้งว่าหลังนี้เลี้ยงหมูคอกหมูอยู่ตรงนี้ซื้อหมูสัก4-5 ตัวก็โอเคครับ เป็นการต่อยอดอาชีพ เราก็เห็นสมควรหนึ่งมีรายได้ มีความน่าเชื่อถือ ผู้กู้ผู้ค้ำโอเคครับ อนุมัติครับ อนุมัติโดยคณะอนุไม่ใช่อนุมัติโดยที่ผมนะครับ ผมแจ้งทุกครั้งนะครับว่าผมลงพื้นที่หรือเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เกี่ยวกับเงินกู้เนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นคนแค่วิเคราะห์
วิเคราะห์
ประเมินวิเคราะห์คนจะอนุมัติขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับนะนี่บอกทุกครั้ง แล้วเคสนี้อนุมัติครับผ่านไป 3-4 เดือนไม่ผ่อนไม่ผ่อนครับไม่ผ่อน โอเคไม่ผ่อนว่ากันลงพื้นที่ใหม่บังเอิญเคสนี้เป็นคนพิการด้วยครับ
อ๋อ
แล้วเขามายื่นกู้ด้วย
อ๋อ
เขาจะเลี้ยงหมูคอกนี้เลยครับคอกเดียวเลยครับ คอกเดียวจะเอเลยครับ ความจริงปรากฏ
ใครโกหก
นี่อันนี้มันโกหกมันหลอกเจ้าหน้าที่ จริงครับ ผมโดนหลอกครับจริงผมโดนหลอกผมคิดเสมอเลยว่าโอ้โหไม่น่าเพกโกหกเลยนะ โดนหลอกครับโดนหลอก ไม่หนำซ้ำไม่จ่ายครับ ไม่จ่ายอีกครับ